ภัยพิบัติเชียร์โนบีล โศกนาฏกรรมทางนิวเคลียร์ที่โลกไม่มีวันลืม วันที่ 26 เมษายน 1986 เวลา 1:23 น.เกิดเหตุระเบิดที่เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้าเชียร์โนบิลในยูเครน ส่งผลให้สารกัมมันตรังสีแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่และประเทศใกล้เคียง สาเหตุของอุบัติเหตุเกิดจากการทดสอบความปลอดภัยที่ดำเนินการผิดพลาด รวมถึงข้อบกพร่องในการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ RBMK และความผิดพลาดของผู้ควบคุมเครื่อง ผลกระทบ มนุษย์มีผู้เสียชีวิตทันที 2 คน และหลายพันคนเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากการได้รับรังสี สิ่งแวดล้อม พื้นที่กว้างใหญ่กลายเป็นเขตต้องห้าม สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ได้รับผลกระทบจากรังสี เศรษฐกิจและสังคม ประชาชนกว่า 300,000 คน ต้องอพยพ และเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจมหาศาล มรดกหายนะที่ยังคงอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 38 ปี แต่เชียร์โนบิลยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเสี่ยงจากพลังงานนิวเคลียร์ และเตือนใจถึงความสำคัญของความปลอดภัยและความรับผิดชอบในการจัดการเทคโนโลยี ภัยพิบัติเชียร์โนบีลเป็นบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนถึงความสำคัญของมาตรการความปลอดภัยในการใช้พลังงานนิวเคลียร์และผลกระทบที่ยาวนานต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม